ค่ะกลับมาอัปเดตข่าวต่างประเทศกันนะคะกับ Room Service News ค่ะ
ใช่แล้วนะคะมาแสดงความยินดีกันดีกว่าสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะคิมคาเดเชียนนั่นเองนะคะกับคันเยเวสค่ะตอนนี้ประกาศแล้วลูกคนที่2คู่สามีภรรยานะคะคิมแล้วก็คันเยนั่นเองค่ะกำลังจะมีพยานรักคนที่2นะคะส่วนหนูน้อยนอตเวสค่ะก็กำลังจะมีน้องแล้วเพราะว่าล่าสุดค่ะคุณคิมคาเดเชียนนะคะก็ได้ประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่2ผ่านทางรายการ Keeping Up with the Kardashians ค่ะที่ออกอากาศไปในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในโชว์เนี่ยตอนล่าสุดของรายการเรียลิตี้ยอดฮิตนะคะคิมคาเดเชียนเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะคะกับโคลเอค่ะน้องสาวเกี่ยวกับผลตรวจเลือดที่แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนที่2อยู่ในขณะนี้แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมนะคะว่าคิมเนี่ยตั้งท้องได้ทั้งหมดกี่เดือนแล้วแต่ข่าวดีนี้ก็ทำให้ตัวสามีคานเยเวสเนี่ยนะคะดีใจมากเช่นเดียวกันเนื่องจากอีกไม่นานเกินรอเขาก็จะได้เป็นคุณพ่อคนที่2แล้วเช่นเดียวกัน ส่วนหนูน้อยนอตเวสนะคะก็จะมีอายุครบ2ขวบในวันที่15มิถุนายนนี้ค่ะส่วนคิมและคันเยเวสได้มั่นหมายกันหลังจากที่นอตเวสเนี่ยคลอดได้4เดือนและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แต่งงานกันในเดือนพฤษภาคมปี 2014 ค่ะก็ในพิธีวิวาห์นะคะที่จัดขึ้นอย่างหรูหราในเมืองฟลอเรนซ์ที่อิตาลีนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
จะลุ้นชื่อเมื่อกี้ยังคุยกับบูมอยู่เขาจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร East West ไหม
ใช่ ต้องรอดูกันต่อไป
นั่นน่ะสิชื่อคงเก๋ๆนะคะ
ค่ะ